เออ เยี่ยมเลย พ่อบ้านสุดๆ เปียกเรียบร้อยใช่เปียกเรียบร้อยแล้ว ไม้กวาดเปียก พี่พีทำทุกอย่าง เราก็ต้องช่วยเหลือกันก่อนตอนนี้มันไม่ได้ละ จุ๋มไม่อยู่อ่ะเราก็ต้องช่วยกันซึ่งกันและกันละเมื่อคืนพี่จุ๋มพี่เก่งทำการปูเตียงให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้คอนโดเขาเอง คอนโดเขาซื้อไว้ นานแล้ว แทบไม่ใช่ผู้บริหารแล้ว อุ้ย เมื่อกี้จ่ายค่าล้างแอร์ไป 2,600 ที่ล้างแอร์ที่นี่ดีมากแก เลิศมากเลยอะ เลิศแบบ เลิศ พี่พีเขาเจอฉันเขาไปทีหนึ่งเขาป่วยเลยเห็นปะ จะอยู่กับแก้มหมุมทั้งทีคนมันแบบ เนอะเป็ดเนอะ พิษป่วยเลยอะคิดดูดิ2ตัวค่ะล้าง2ตัวล้างแล้วก็ อะไรพังไม่รู้อีกอันหนึ่ง ใช่ไหมพี่พีท
อืม
อยู่กับหนูปุ๊บพี่พีทป่วยเลย หนูมันของแรงอะ
ไม่อยู่กับหนู อืม
แถวบ้านเฮ้ยแต่เขาล้างดีแกเขาทำเร็วด้วย เขาชวนคุยเก่งด้วยตลกดี แต่ว่าฉันไม่ได้คุยกับเขานะฉันเขินเพราะฉันยังชุดนอนอยู่เลย ใส่ชุดนอนอะไรใส่ชุดนอนการ์ตูนค่ะใส่ชุดนอนอะไรล่ะคะฉันเจอชุดนอนการ์ตูนอยู่ชุดนึงค่ะ ฉันใส่ชุดไอ้นี่จากเอเลี่ยนสามตาค่ะ ใช่ล้างใหญ่ค่ะล้างใหญ่ล้างดีนะทำดีมาก แล้วก็คอมแอร์ใช่ไหมพี่ทีหรืออะไรพังนะ
ใช่พัดลม
คอมพัดลมอะไรไม่รู้พังเขามีแบบ spare แล้วก็รวดเร็วเสร็จสรรพชอบมากเลยประทับใจ คืออยากเอาไปล้างที่บ้านเลยอะ ใส่เดี๋ยวฉันไม่ได้โกหกด้วย นี่ชุดนอนฉันเห็นป่ะ เอเลี่ยนสามตานี่ เตรียมอะไรให้พี่วิทานสั่งกาแฟให้เรียบร้อยแต่ว่าพี่พีเอาอุ้ย สั่งกาแฟให้เสร็จสับค่ะกาแฟขนมแต่ว่าพี่พีเดินลงไปเอานะ ฉันก็เรียกกินอะไรกินอะไร กินอะไรกินอะไรอยู่อย่างเงี้ยกินอะไรจนเขาแบบเออกินก็กิน
ครับ
ก่อนหน้านี้เขาล็อกได้ไม่ได้มีการเปลี่ยนลูกบิดใช่ไหม
ไม่ครับมันล็อกได้แต่ว่ามันล็อกได้ไม่สุดแบบที่เห็นอะมันจะคาอยู่ตลอดเวลา
สั่งให้พี่พีชใช่สั่งแล้วก็ให้เขาลงเอาไปเอา พี่พีท
จ๋า
พี่พีทมาคุยกับคนไหม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
คนมารอดูพี่พีทตั้ง 9,000 คนนะเนี่ย
อ๋อแป๊บนึงนะไปเข้าบ้านก่อน
เฮ้ยเย็นนี้มีไลฟ์นะ เธออย่าลืมมาดูนะเย็นนี้ไลฟ์กับพี่พีท โอ้ย ลำบากมาก พูดไปเรื่อยไปเปื่อย
ครับ
ที่มันล็อกไม่ได้ บอกให้มัน
มันเป็นไรครับ
ที่พี่บอกว่าล็อกไม่สุดใช่ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยว จับล็อกก็คือเนี่ยไม่มันมีรอย ที่ข้างล่างเห็นไหม มันจะมีมุมที่แบบแหว่งไปนิดนึง ข้างล่างเห็นไหมมันจะเจียงนิดนึงแต่ทีเนี้ยที่มันติดอ่ะเนี่ยพี่ดูมันติดขอบข้างล่างนี่เอาไปเห็นนะเห็นไหมระยะเห็นไหม
อ๋อ อ่าเห็นครับ อืม
เห็นไหม เห็นไหม มันล็อกขึ้นไปปุ๊บ ดูตรงนี้นะ
มันดูเป็นแสงจริงไหมอยู่ตรงเนี้ย
เนี่ยมันติด นั่นแหละมันเข้าไม่ได้ คือมันต่ำไปอ่ะพี่เอาง่ายๆว่าฝั่งเนี้ยสูงฝั่ง องค์กบกับตัวต่ำมันเข้าไม่ได้นี่มันเข้าไปนิดเดียวเองที่พี่บอกล็อกไม่ได้มันล็อก คือมันน่าจะเป็นมาตั้งแต่ติดตั้งอ่ะพี่เพราะถ้าตกอ่ะมันคงไม่ตกขนาดนี้เพราะมันห่างกันเยอะเลยอ่ะ
มันต้องขยับไอ้ตัวนี้ใช่ไหมถึงง่าย
ใช่พี่
ต้องหาช่างไม้มาทำหรือเปล่า
แต่ว่าประเด็นอ่ะถ้าขยับลงมาล่างหน่อยมันจะมีช่องว่าง เนี่ย
ต้องหาช่างไม้มาเก็บ
ใช่พี่
ได้งั้นไม่เป็นไรไว้ก่อนแล้วกันครับ
โอเคได้
เอ้ย
ล็อกได้หน่อยล็อกได้ครึ่งหนึ่ง
โอเคครับพี่
แล้วเดี๋ยวค่าใช้จ่ายไงครับ
ไม่มีครับพี่
เอาเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วโซฟาเนี่ยพี่พีทถามหน่อยสิ
มีอะไรอีกไหมครับพี่
ไม่มีแล้วครับครบแล้วครับ
พี่พีท
โอเคครับ
พี่พีท
ฮะ
โซฟานี่มันต้องทำยังไงต้องหาช่างไม้มาทำใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้มันทางไปเลย
โอเค
ขอบคุณนะครับ
คือเขาเป็นช่างของคอนโดเหรอ
ได้ก็เป็นช่างของคอนโด
เขาก็คือทำให้ลูกบ้านได้หมดเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน
พี่พีป่วยอย่าอยู่กับพี่ป่วยใช่ไหมฉันก็ว่ามันเป็นแผน ที่เขาจะพยายามทำตัวให้ป่วยแล้วก็มาอยู่กับฉัน หนูจะบอกให้นะว่าห้องน้ำเสียงดังนะพี่พีทได้ยินนะจ๊ะ
อุ้ย ไม่ดีเลย
ตกใจทำไมพี่พีทหยุดงานผู้บริหารไม่เข้าโรงพยาบาลเหรอคะกบหนูไม่ได้เปิดจริงหนูซื้อคอนโดหนูไม่เคยได้อยู่เลย เพราะว่าหนูติดบ้าน นึกออกไหมหนูติดบ้าน ซื้อสุดท้ายก็อยู่บ้านอยู่ดีแล้วก็แบบมีช่วงหนึ่งที่ทำงานอ่ะหนูก็แค่แบบมาอยู่คอนโดก็มีอยู่แค่แป๊บเดียวไม่นาน ห้องกี่ตาราง ไม่รู้30ป่ะ ถึงไหมประมาณ30บวกลบนิดหน่อย ไม่28ก็32ประมาณเนี้ย แต่ว่ารู้สึกแออัดมากตอนเนี้ย พี่พีทอยู่ ใช้ลิปอะไรลิป IOU ค่ะ ใช่ขอแอบเอาแมวมานิดนึง เพราะว่าต้องป้อนยา แต่ว่าไม่อยู่คอนโดแค่3 วันเองนะ